โอเค วิธีการขนานอินเวอร์เตอร์ครับ หกกิโลวัตต์ RiiO Sun สอง นะครับ สามตัว single phase สิบเป็น สิบแปด กิโลวัตต์นะครับ โอเค ครับ เราจะใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์นะครับ ก็ต้อง ขนานกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็แยกออกมาอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ก็จะมีสายบวกสามเส้นเพื่อเข้าอินเวอร์เตอร์แต่ละตัว แล้วก็สายลบสามเส้นเพื่อไปเข้าอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวนะครับ มาดูสายสื่อสารที่ต่อนะครับ ก็จะเป็นสาย อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เข้าที่ อันนี้จะเป็นตัว master นะครับ จะเป็น com out นะครับ ไปหา com in ของตัว slave นะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวที่สองนะครับ แล้วออกจาก com out ก็ไปหาที่ com in จากอินเวอร์เตอร์ตัวที่สามนะครับ แล้วก็จะใส่ไอตัว resistance matching นะครับ ที่ตัว ตัว slave สามนะครับ หรือตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ resistance matching นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ที่ตัวที่หนึ่งด้วยนะครับ ไม่งั้นการสื่อสารจะล้มเหลวนะครับ มาดูการตั้งค่าขนานนะครับ ตัวที่หนึ่งก็ตั้งหมวดที่สองเป็นเลขหนึ่งนะครับสำหรับ ขนาน single phase นะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็น address ครับสำหรับการขนานครับ address ตัว master ก็จะตั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว slave สองนะครับ ตัว slave สองก็จะตั้ง parallel mode เป็น single phase กันนะครับ และโหมดที่สี่ address ก็จะตั้งเป็นสองนะครับ แล้วก็ตัว slave สามนะครับ parallel mode ก็จะตั้งเป็นเลขหนึ่งกันนะครับสำหรับ single phase แล้วก็โหมดที่สี่ parallel address นะครับ ก็จะตั้งเป็นสามนะครับ ก็หมายความว่า ตัวนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับอ่า หนึ่งคือตัว master นะครับอ่า ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ slave อันนี้ตัวคือตัวที่สามนะครับโอเค เดี๋ยว test load ให้ดูนะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์อยู่ในโหมด standby อ่าโอเคครับ เดี๋ยวจะ test load ให้ดูนะครับอ่าวิธีเปิดก็กดตรงนี้สามวินะครับ อ่ากดที่ตัว master นะครับ อ่า อ่าพอเปิดแล้วตัวอื่นๆก็จะเปิดตามนะครับ อ่า ตัว master จะเป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับอ่า โอเคครับอ่าเดี๋ยวลอง test load เป็น off grid ดูนะครับอ่าดูที่แรงดันนะครับ อ่าสองร้อยสามสิบโวลต์ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองเปิดโหลดนะครับอ่าโอเค อ่านะครับ ก็ตัวนี้กินไฟอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อ่าก็ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณนี้ อ่า ตัวที่สามครับ อ่า สี่ร้อยหกสิบ อ่าจะเท่าๆกันหมดนะครับ แล้วก็ การทำงานในแอปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ